เขาว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข้าป๋าทองคำได้มารีวิวอยู่ในศาลาวัดถ้ำผาเด่นนะพี่น้อง หม่องนี้มันเป็นที่ชมวิวงามกว่าหมู่พี่น้อง หม่องนี้ เหลียวไปไหนก็เห็นหมดพี่น้องเอ้ย มีต้นไม้ต้นเปื่อยต้นหนึ่งได้ เจินเทินในหม่องนี้ ผู้ข้าก็บ่ได้เห็นดอก หม่องนี้ปานแดนสวรรค์นะพี่น้องเอ้ย แดนสวรรค์เมืองมนุษย์มนาเขาได้เนี่ย พระเจ้านี่มีไว้ปูพรมได้ นี่เบิ่งเขาเอาไปใส่กระปูพรม ย่างไปใส่กระปูพรมเนาะ เขาว่าปูพรมนี่คือคนมั่งคนมีเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ในใส่กับปูพรม ย่างไปใส่กะ ภาษาบ้านเฮาว่าราบรื่นไปกับปูพรมเนาะพี่น้อง ย่างไปนั่นก็ได้ วันนี้เขาเจ้ามาสักการะ มากราบมาไหว้พระเนาะ เอาขอพรแล้วก็เอาของดับของดีในนะพี่น้องเอ้ย ไปได้เหรียญไปสั่งก็ข้างในนี่แหล้ว ไปได้เหรียญก็ได้ ตะกรุดก็ได้ วันนี้ผู้ข้าได้มารีวิวหม่องนี้เนาะ ปานหอคอยพี่น้องเอ้ย เหลียวไปแล้วก็แจ้งจ่างป่างเลยพี่น้องเอ้ย มีต้นเปื่อย ต้นเปื่อย ผู้ข้าบ่เคยมารีวิวดอกหม่องนี้ ครั้งแรกได้มารีวิวหม่องนี้ โอเค จักไปฝรั่ง จักไทย จักเจ๊ก จักแกวเลยพี่น้อง มีหมดหม่องนี้ แต่เบิ่งแล้ว ผู้ข้าเบิ่งแล้วมีแต่คนฮั่งคนมีเด้ เบิ่งมาเที่ยวคนทางไกลพุ้นเด้ เบิ่งแล้วนะ แม่นแต่สีแต่สาคือเฮาเด้ เฮาบ่ให้เป็นยูทูบเนาะ ไปมั่วเยอะทางใดก็ได้ หม่องใดงามๆไปโลดเนาะพี่น้อง หม่องใดสวยงามป๋าทองคำแม่นไปเลยเด้ ยังบ่ได้ไปแต่อุดรเนาะ ไปคำชะโนดยังบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง คำชะโนดเนาะ มื้อนี้ได้มารีวิว เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้าเนาะ กว้างพอสมควรอยู่ได้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้าก็ได้ มีอ่างเก็บน้ำนะ อ่างเก็บน้ำ จักอ่างเก็บน้ำของไผอันนี้ ผู้ข้าก็บ่จักเนาะ เบิ่งเหลียวทางใดก็มีแต่สวยงามหมดเลย แดดก็แดดเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมานี่แดดหลาย ผู้ข้าก็ย่างเข้าฮ่มไปแล้วบัดนี้ ในนี่ก็เป็นพระใหญ่นะ พระหินนะ พระหิน พระโบราณนะพี่น้อง พระไม้ก็หลายนะ เขาเจ้าเฮ็ดไว้เนาะ แกะสลักไว้หลายนะ พระไม้ก็ได้ นี่นะ วัดถ้ำผาแด่นพี่น้อง วัดถ้ำผาแด่นนะนี่ เป็นอันนี้แหละ เป็นที่ทางที่ท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครพี่น้อง แขกไปไทยมาหลาย ผู้ข้าคิดว่าคนมาแต่ละมื้อสิหลายจับเจือนะวัด เจ้ามาท่องเที่ยวเนาะ มาเบิ่งมาชมเนาะ วัดถ้ำผาแด่น ผู้ใดก็ถ่ายรูปให้มันได้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ได้ นั่งถ่ายรูปหม่องนั้นหม่องนี้ได้ ครับ ไผก็บ่สนใจไผได้ เพราะว่ามันต่างมาคนละทางเนาะ เฮาก็มาทางหนึ่ง เขาเจ้าก็มาทางหนึ่ง มาคนละทิศทางเนาะ มาทางไผทางมัน บ่มีไผรู้จักไผอยู่แล้ว นอกจากไทบ้านเดียวเห็นไทบ้านเดียวเนาะ จั่งสิรู้จักเดียวเนาะพี่น้อง บ่ได้สนใจไผอยู่แล้ว ผู้ข้าก็มาถ่ายยูทูบอย่างเดียวเนาะ บ่จักแต่คนหลายพี่น้อง คนหลาย คนหลาย นี่ คนหลายพอสมควรนะ หม่องนี้ผู้ข้ามารีวิวครั้งแรกในหม่องนี้นะ ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวครั้งแรก เขาเจ้าก็หลายดี หลายเลยเด้ ใครมาอันเที่ยวผาแด่นนี่ก็ได้ หม่องนี้ไผบ่มา เซื่อไผมาในหม่องนี้บ่เห็นหม่องนี้ เพราะจุดชมวิวหม่องนี้งามกว่าหมู่พี่น้อง หม่องนี้ หม่องต้นไม้เปื่อยนี่เนาะ หม่องผู้ข้ารีวิวอยู่นะ หม่องนี้สิงามกว่าหมู่นะ แขกบ้านแขกเมืองก็มาหลายเนาะ ย่างเพ่นผ่านจักไผเป็นไผบ่จักไผได้ ผู้ข้าป๋าทองคำก็พากย์อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ อันใดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี พอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ